ครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มองมุมใหม่นะครับ ก็ได้พาเพื่อนๆนะครับ มารับชมนะครับ การพัฒนาของบ้านเรานะครับ ในส่วนของ ละแวกใกล้เคียงนะครับ ที่ผมอยู่อาศัยนะครับเพื่อนๆนี่ก็ นำท้องฟ้าสวยๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับแต่เดิมนะครับ ป่าแต่เดิมก็เป็น ป่ากกนะครับ ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็ มีการเข้ามา ทำพื้นที่นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวมารอชมนะครับว่าเขาจะทำอะไรในตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีการขุดนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับเพื่อน ก็มีแมคโครนะครับ รถขุดนะครับ เข้ามาขุดอยู่ไกลๆนู้นครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นะครับ นู่นเลยครับ ประมาณสี่คันครับเพื่อนๆ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เคยเป็นป่ากกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามารอชมนะครับ ว่าเขาจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ อันนี้อยู่บริเวณ บางเสาธงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อนๆ ถ่ายมาให้ชมนะครับ อีกมุมหนึ่งครับเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยๆนะครับ เอามาถ่ายให้ชมนะครับเพื่อนๆ นี่วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ก็ นำมาฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มองดูแล้วก็พักสายตาได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยๆครับวันนี้